ครับเราก็จะมาลอง test ยันม่าให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัส สาม ที เอ็น เอ เจ็ดสอง สิบแปด แรงโอ้รอบจัดนะครับนี่ สองพันแปดร้อย ถึง สามพันห้าสิบ เราก็จะคัดสภาพเนี่ยสวยๆอย่างนี้ให้นะทุกตัวเลยเนี่ยเดิมๆไม่แกะไม่เปิดนะครับดูสภาพก่อน ดูความสวยครับนี่ รอยเสียยังเป็นน้ำตาลน้ำตาลอยู่เลยนะครับนี่อ่าโอ้สวยมากตัวนี้ ก็เหมือนเดิมครับทางร้านเรา test เครื่องทุกตัวต้องมีต้องมีน้ำผ่านให้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวนี้ให้ น้ำมันเชื้อเพลิงไว้บนอย่างเดียวไปฟังเสียง โอ้ ได้ยินเสียงก็ชื่นใจนะครับ โอ้เดินเบานับรอบได้เลยเนี่ย ข้างในขาวแวบเลยอ่ะ สวย ดูดิ มันเครื่องก็ขึ้นดี สุดยอด คัดแต่เจ๋วๆให้ลูกค้าไปใช้งานลืมๆไปเลย เอาฟังเสียงแล้วเนี่ยฟัง เป็นไงเร่งไม่มีสะดุดนะครับ ยอด เร่งพอสบาย ลมดันยังไม่มีเลยเอาเร่งอีกทีนึง โอเคครับ ใช้ได้ตัวนี้ไปไม่ผิดหวัง ตัวนี้มีขากับเร่งกันเดียวนะครับ เอาสูตรดับเลยนะนี่ ดูแรงอัดแรงเบี่ยงครับเครื่องดีมันต้องอย่างนี้ครับแจ๋ว